สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำอะไรกิน ออกกำลังกายเสร็จแล้วมาทำอะไรกินไม่บอกมานี่เลย ตอนแรกว่าจะกินข้าวขาหมูเกรงใจเพื่อนๆนะกินไข่เจียวดีกว่าใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ น้ำมันที่เอกใช้ลุงฮันแกไปซื้อน้ำมันรำข้าวมา ตอนแรกเป็นน้ำมันมะกอก โอ้ sorry ตอนแรกเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ลุงฮันแกเลยไปซื้อน้ำมันรำข้าวมา ทานด้วยกันไหมคะ เดี๋ยวเอไปตักข้าวมาก่อนนะ ข้าวมาแป๊บนึง ข้าวไข่เจียว น้ำมันมันค่ะ ข้าวก็สุกเยอะแล้ว ว่าเลยนะคะเพื่อนๆ ไหนออกกำลังกายเสร็จกินอะไร เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหม ออกกำลังกายเสร็จกินอะไร นี่แหละข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว ร้อนแล้วค่ะ คิดว่าเขาคงร้อนแล้วล่ะค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เอก็จะใส่ มี ใส่ผักลงไปนะคะ ใส่ใส่หอมใหญ่ ใส่ผักต่างๆลงไปนะคะ เอทำน้ำจิ้มไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ ทำน้ำจิ้มไว้แล้ว เอาตักข้าวมาพร้อมละ เอคิดว่าเมนูนี้เพื่อนๆคงจะหากินได้ไม่ยากนะ <laughs> แล้วก็ไม่บ่นเอด้วย <laughs> เมนูเด็ดที่ใครๆต้องมีกันคือ ข้าวไข่เจียว แล้วก็ใส่พริกโรยลงไป เอ้ย ถ้าใส่พริกโรยลงไปลุงฮันก็กินไม่ได้ ไม่เอาอันนี้ เผื่อลุงฮันแกจะกินด้วย แต่ไม่รู้ว่าแกจะกินหรือเปล่า นะคะเพื่อนๆ เวลากลับเขาจะแตกปะเนี่ย เยอะเกินไง เวลากลับเขาจะแตกปะเนี่ย สุกนี่แหละถ้าเป็นลุงฮันนะคะก็จะปล่อยให้สุกบนนี้เลยนะเขาจะไม่กลับแต่เขาจะหรี่ไฟลงเลย ถ้าลุงฮันนะ ถ้าสูตรลุงฮันนะ เขาก็จะเอาแบบว่าเนี่ยมาปิดฝาไว้ อย่างเงี้ย แต่ของเราขอกลับได้ไหม ถ้าใครไม่กลับก็ค้างคืนไปนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ ยังเด็ดจัดว่าเด็ด ข้าวไข่เจียวข้าวไข่เจียว ไม่มีอะไรที่เลิศกว่านี้แล้วค่ะ ข้าวไข่เจียวมื้อเด็ดหลังออกกำลังกาย แล้วจะราดลงไปหรือจะใส่แยกค่ะเพื่อนๆใส่แยกไหม ใส่แยกหรือจะราดลงไปดีคะ มันเยอะอ่ะ ครึ่งเดียวก็พอแล้วมั้ง เนาะ เยอะมาก ข้าวไข่เจียวรสเด็ดชูครัวออลแลนด์ เอาตัดครึ่งหนึ่งพอนะคะเพื่อนๆ เอจะตัดเอาแค่ครึ่งเดียวก่อนเพราะว่า เอ เอาไข่ลูกเล็กๆใส่ไปตั้งห้าฟองแล้ว มา เอาปิดไฟเลยนะ ไฟละ มาครึ่งลูกพอ ข้าวไข่เจียวรสเด็ด เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาราด ราดน้ำจิ้มลงไป อืม โอ้ ไข่เจฉัน มาค่ะเพื่อนๆไปทานด้วยกัน อันนี้ก็ถ้าลุงฮันก็ทานได้ก็ทาน เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใส่พริก เมื่อกี้ว่าจะใส่พริก แต่ไม่ได้ใส่ เดี๋ยววันนี้ลูกลุงฮัน ลูกลุงฮันเขาจะมา ลูกชายเขา เนี่ยค่ะ ข้าวไข่เจียวรสเด็ด ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าเพื่อนๆ น่าจะทำทานกันได้นะ มาค่ะ มาหม่ำกัน <laughs> หลัง หลังออกกำลังกาย ใส่ไข่ฟองเล็กๆอะค่ะ ไข่เป็ดเขาแบบว่าฟองเล็กๆ อืม อร่อย สงสัยจะต้องไปเติมไข่มาอีก เพราะเราซื้อฟองเล็กมาเราไม่ได้ซื้อฟองใหญ่ น้ำจิ้มมี ใส่น้ำปลา ใส่ชูรสนิดนึง ใส่บีบมะนาวลงไป อือฮึ สงสัยจะต้องไปเอามาเติมนะคะเพื่อน ไข่หมดแล้วอะ อยากกินผัดกะเพราอยู่ แต่ว่า มันเลี่ยนเนื้อไป เพิ่งกินปิ้งย่างแบบ กินไข่นี่แหละ อืม จัดว่าเด็ด นานๆกินครั้งค่ะ แล้วมีผักเลย ไปหาสตอมากินสตอก็แข็งอยู่แป๊บนึงนะ ไม่มีผักนะเพื่อนๆพอดีใส่ผักลงในไข่เจียวแล้ว ก็เลยไม่มีผัก มากินรอบสองกันตอนแรกว่า จะไว้ให้ลุงฮัน ถ้าแกกินเดี๋ยวจะทำให้แกใหม่ แต่ถ้าแต่ถ้าลุงฮันแกกินจะทำให้แกใหม่ <laughs> ขอบอกเลยว่าอร่อย อ๋อ เนาะ น้ำด้วย มันไม่กินเอาน้ำมากิน มา กิน อันนี้กันต่ออันนี้สงสัยจะเป็น อิ่มแล้วอะ พี่ว่าจะกินหมดกินไม่หมด โล่งมากค่ะ <laughs> กินลูกพลับต่อ นะคะเพื่อนๆกินลูกพลับต่อ อืมหวานมากเลยเพื่อนๆจะแกะเปลือกก็ได้นะ ส่วนเอเอไม่แกะ อ่ะ ส่วนเอเอแกะนิดนึง แกะบ้างไม่แกะบ้างละค่ะบางครั้งเอก็ไม่แกะบางครั้งเอก็แกะ บางทีขี้เกียจเคี้ยวก็ไม่อยากแกะ เอ้ยบางทีขี้เกียจเคี้ยวก็แกะบางทีขี้ ไม่เคี้ยวก็ บางทีขี้เกียจเคี้ยวก็แกะบางที เคี้ยวได้ก็
Och, daar zit ze weer.
ไม่แกะ
Is dat spicy?
อืม
Nou, dan lust ik dat.
You can มาได้
Ja, dat is goed, geef maar.
อืมมาให้กิน
Want hoe heet het, eet ik dat mee.
แป๊บนึง มาให้แกจะกิน
Beetje rijst, niet te veel. Goed.
จะกินข้าว Klaar? Niet klaar?
Wat klaar? Ja, nog. Oh.
ลุงฮันแกจะกินข้าวไข่เจียวค่ะ
Ik heb het echt koud op, Pink. Ken en Marjolein eet niet mee, vandaar dat ik nou even zelf eet.
เดี๋ยวข้าวลุงฮันแกกินแค่นี้แหละที่เผลอไม่เผลอแกจะกินไม่หมดด้วยซ้ำเลยค่ะ เออไม่เหมือนแกแกถามว่าเผ็ดไหมบอกไม่เผ็ด บอกงั้นขอกินแกบอกอ่ะเอาให้แกกินไป อ๋อมานั่ง อ่ะ มา
Ah. Ah.
ช่วย
Ik heb koud.
หนาวครับหนาวเสร็จมาหนาว
Koud nou, kap nou.
หนาว
Kap nou, is dat koud?
เก่าแต่ประตูเก่า
Nou, kap nou.
กินข้าวไข่เจียว ใช่ไหม
Hè?
กินข้าวไข่เจียว
Ken kou a ciao, a ciao ciao, hi ciao.
แต่ไปดูไข่เจียว
Huh? Ciao ciao.
นี่ข้าวนี่ไข่เจียว
Ah, kou, ciao ciao.
อืม
Ik moet dadelijk even mama bellen, goed?
เดี๋ยว มาค่ะ ลุงฮันเก็บมานั่งต่อ อร่อยไหม
Hm, ik weet het nog niet. Laat me even proeven.
ลุงฮันบอกยังไม่ทันได้กินเลย
Hm? Zo weet je.
Nou, als het goed is, is hopelijk de auto klaar morgen. Dan kan ik vrijdag nog met de auto, met mijn eigen auto naar Terlijden. Hm?
ค่ะ
En dan I have no pijn.
อ่ะค่ะเพื่อนๆอร่อยไหม
Ahoy mij. I make message to garage.
อืม
Can, can.
อืม
I say you sell my car. It's a long time. <laughs>
อืม รถเอาไปซ่อมมอเตอร์เสีย เอาก็นุ่ยโอ้ sorry อร่อยมากๆ
Hmm.
อืม What?
Koud.
โอ้ ส้มค่ะเพื่อนๆ กินส้มจะได้โชคดี ปีใหม่แล้ว <laughs> ว่าไป ก็เขาบอกว่าให้กินส้ม <laughs> กินปุ๋ยฝ้าย กินขนุน <laughs> กินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลไม้มงคล <laughs> อืมเปรี้ยว เปรี้ยวมากๆ
Nou, ik heb genoeg.
นะ
Ja.
กินแค่นี้แต่มาผมอิ่มแล้วครับ
Nog een keer.
ผมอิ่ม
Pom in.
แล้วครับ
Maar kap, die voor jou.
ไม่แย่งของเมียกิน
Jam, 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 jam. Mm.
เชื่อ
Mm.
แฮปปี้
Mm.
อย่างไม่อร่อยมั้งเขาไม่เคยกินส้มที่มีเปลือกมีเม็ด พอมากินส้มมีเม็ดแล้วแปลก ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink
Mm. Ja, Pink. Goed, Pink.
และครัว แดน
Zo ik en toe.
และครัวแดนหรรษา by ลุงฮัน
Ja, ga maar weg. Dat doe ik zelf wel.
น่าอีกดูเซเวล
Mm-hmm.
แกบอกว่าเม็ดเยอะค่ะ
Eh,
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่า ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา by Pink และครัวแดนหรรษา by ลุงฮันนะคะ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่นะคะเพื่อนๆ แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
ฮันติงตอง
Ja, ping ting tong.
ฮัน
En, en du.
ฮันติงตอง <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ